สวัสดีนะท่าน พบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะ เดี๋ยวเราไปบุกไปดูบ้านพ่อแม่นะ ว่าทำอะไรให้ลูกหลานกิน โอ้ทางนี้กำลังปั่นเครื่องซักผ้าอยู่ โอ้
ตัวแล้ว
โอ้เครื่องซักผ้าส่วนตัวประหยัดไฟนะรุ่นนี้นี่ นี่กำลัง ผ้าอยู่ทุกท่าน
สวัสดีค่ะจะกลับบ้านแล
อืม้
ว
ตากผ้าแห้งก็กลับ
โน่ตนะ
อ๋อกลับพรุ่งนี้
บูดาสวมเนาะ
บุตรประโจ อืม ส่วนทางนี้ก็กำลัง ต่อยดากหอย อยู่ นี่ จะแกงหอยกินคนเดียวนะท่าน ไม่ได้แกงเผื่อใครนะ เออเอา แกงหอยกินคนเดียว
อยู่ปั้นเองเองเอง
กำลังนะ ตัดดากหอยออกอยู่
จะไหน นี่เนี่ยลูกคุณดิ
เมนูน่าจะแกงหอยวันนี้ นี่ก็จะเป็นครัวนะท่าน นี่ครัวแถวบ้านผมก็จะดำๆแบบนี้แหล้วพี่น้อง ครัวดำ ก็บรรยากาศ เช้านี้ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร นะเพราะว่าผมไม่ได้ไปต่อกุ้งนะเมื่อคืน ว่าพายุเข้านะก็เลยไม่ได้ไปนะท่าน บวกกับการกินหมูกระทะด้วย อืม
นี่เนี่ยดูคุณรถไปเลย
นี่ดูดกันหรอ คุณสิมะ โอ้หัวมีมา เรียกกันตั้งกล้องก็ยังมาดูด
โอ้
อ่ะทุกท่าน ก็เมนูวันนี้ที่ทำเลี้ยง ปีนี้นะทางญาติพี่น้องบอกว่ากลับมาเนี่ยไม่อยากจะกินของดีของแพง อยากจะกินของพื้นบ้านอาหารตามธรรมชาติ ไม่อยากจะไปซื้อกินพวกเนื้อยงเนื้อย่าง หมูกระทะหมูอะไรก็กินพอเป็นพิธีเพราะว่าอยู่กรุงเทพมันก็มีซื้อขายกินได้แต่อาหารพื้นบ้านมันหาซื้อที่กรุงเทพไม่ได้ อยากกิน ก็เลยไม่พากันซื้ออะไรกินนะท่านเออไม่ใช่ประหยัดนะ อยากกินของธรรมชาตินะฮะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ท่านสวัสดีครับ